ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวสำคัญเรื่องหนึ่ง นะครับเกี่ยวกับตัวผมแล้วก็อาจจะเป็นนิมิตหมาย ที่ดีของวงการประวัติศาสตร์ ไทยนะครับเพราะว่า ตัวผมเนี่ยได้ไปพบเจอ พงศาวดารนะครับซึ่งเป็นของเก่าหนึ่งฉบับ นะครับแต่ยังไม่ตั้งชื่อว่าพงศาวดาร ของใครนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับ เป็นสมุด คอย สมุดเรียกว่าเรียกว่าสมุดไทยดำเขียน ด้วยตัวอักษรนะครับเป็นหอระ หอระดาหรือหอระดาเนี่ยสีเหลืองนะครับเขียนไว้นะครับ ซึ่ง หมายเหตุที่พบเนี่ยคือผมเนี่ยท่านผู้ชมหลายคนเลย เอฟ ซี หลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เก็บ ตำรับตำราโบราณแล้วก็เกี่ยวกับตำราคาถาอาคมตำรายาตำราหลายอย่างที่ผมผมเก็บ หนึ่งในนั้นก็มีตำราพิชัยสงครามซึ่งตำราเป็นตำราสำคัญซึ่งเอกชนน่าจะมีผมคนเดียวที่มีตำราเล่มเล่มนั้นนะครับ แล้วก็ บังเอิญเนี่ย มี คนที่ผมซื้อขายตำราด้วยนะครับได้ไปพบ นะครับไปพบแต่ว่า รู้สึกว่าไปอยู่ไกลจัดหน่อยอยู่ขอนแก่นใช่ไหมเดี๋ยว อ่าอยู่ขอนแก่น นะครับก็ ผมเนี่ยเคยซื้อตำรับตำราคาถาอาคมเขา เขาก็ไปเจอมาไปเจอมาแล้วเขาก็บอกว่า ติดต่อมาว่าผมซื้อไหมนะครับผมก็ดูปุ๊บผมก็บอกว่าไหนลองถ่ายมาดูหน่อยสิ ถ่ายมาดูไอ ตัวหนังสือหน่อยพอถ่ายดูตัวหนังสือหนังสือปุ๊บเรารู้แล้วเป็นตัวหนังสือตัวหนังสือไทย นะครับไม่ใช่ตัวหนังสือขอมเป็นตัวหนังสือไทยและเป็นตัวหนังสือไทยแบบคล้ายๆ ปัจจุบันแต่บางจุดหลายจุดเลยครับ คำว่าขอเนี่ย สมัยนี้ใช้ขอไข่แต่สมัยนก่อนใช้ขอขวด จะขอเนี่ยจะเป็นจอจานเฉยๆแล้วก็ขอไข่ แล้วก็ออ่างเลยจะขอเนี่ยอ่านอย่างนี้เลยจะขอเขียนอย่างนี้เลย นั่นเป็นการ สื่อบอกว่า แล้วคำบางคำ พระเจ้าอยู่หัว อย่าง พระพุทธเจ้าเนี่ยจะเขียนว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า นะครับผมก็ได้อ่าน สามฝา อ่านฝาแรกเนี่ยตกลงตกลงปุ๊บเราถามเขาถามว่าเราก็ถามว่าขอดูอีกสองฝาได้ไหมตัวหนังสือก็ขอดูดูเสร็จปุ๊บ ก็ตกลงซื้อกัน นะครับตอนนี้พงศาวดาร ฉบับนั้น ผมให้แฟนเช็คมีการส่งมาแล้วตอนนี้อยู่ที่ สถานีจ่ายวังน้อยนะครับซึ่ง ซึ่งมาถึงผมแน่นอนแต่ผมก็ยังไม่เห็นค่อนข้างจะชัดเจนแต่เดี๋ยวคงจะได้เห็นภายในไม่กี่ชั่วโมงนั่นแหละนะครับไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ไม่วันนี้ตอนเย็นก็พรุ่งนี้นะครับถึงจะได้เห็น พงศาวดารเล่มนี้นะครับ ซึ่งเมื่อนำไปเทียบกับ เหตุการณ์ในพงศาวดารของฉบับพันธันจารุมาศเจิมเนี่ยกับ พระพันรัตน์เนี่ย นะครับแต่ยังไม่เทียบกับหลวงของหลวงพ่อเสริฐ ก็มีหลายคนนะครับได้เอ่ยถึงก็มาเทียบกันดู ก็ผมก็คุยกันประมาณสี่คนนะครับตอนหนึ่งเลยนะก็มีไอ้ต่อเรือนเรศ แล้วก็ผัวผมแล้วก็คุณนบ นะคุณนบที่อยู่พิษโลกแล้วก็หนึ่งนิสิต นะครับ หนึ่งนิสิตแล้วก็ ต้องเอ่ยชื่อนะครับไม่เอ่ยชื่อท่านก็ไม่ได้เพราะว่าปรึกษาท่านไว้เหมือนกันก็ท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ศาสตราจารย์นะครับดรกังวลคชิมา ก็ปรึกษากัน ก็แล้วก็ดรสัจจาละอนะครับก็ได้ส่ง ส่งตัวหนังสือแต่ละคนเนี่ยไปให้ดู หนึ่งนิสิตหนึ่งนิสิตได้โทรมาก็บอกว่าอาจารย์ หนึ่งนิสิตเนี่ยเป็นคนบ้านสมุดข่อยนะครับเป็นคนทำสมุดข่อยขายและเป็นคนรู้เรื่องตัวอักษร ได้ดีคนหนึ่งเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเก็บสมุดข่อยทำสมุดข่อยและเป็นคนที่ คัดตำรับตำรา บอกเลยอาจารย์อยุธยาซึ่งบางคนน่ะผมเคยเอาลงเฟซไว้บางคนก็ เกรียนแล้วเกรียนไม่ถูกที่ นะครับเกรียนแล้วก็ไม่ดูไม่ดูรู้เรื่องรู้ราวยังไม่เห็นผมยังไม่ฟันธงเลยว่าว่าพงศาวดารน่ะ ฉบับเนี้ยมันมันเป็นของแท้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันจะเป็น ไอ สมัยไหนแค่นั้น บางคนบอกว่าฟันธงว่ารอห้าโอ้มันเกินกว่ารอห้าเยอะ นะครับเพราะว่ามันขาด มันไม่ได้มาเป็นพับนะมันมาเป็นแผ่น นะครับซึ่งมันหลุดออกจากกัน นะครับซึ่งมันหลุดออกจากกันมันมาเป็นแผ่น นะครับแล้วบางคนก็บอกว่าตัวหนังสือมันชัดไปอย่างงู้นโอ้โห กูจะบอกว่าไอ้ควายเอ้ยมึงไม่เคยมีตำรับตำราเยอะของผมนี่ตำรับตำราที่เปิดใช้น้อยเนี่ยมันจะเห็นชัดว่าตัวหนังสือมันสวยสีมันสด หอระดานเนี่ยสีมันเหลือง แล้วแต่บางจุด ถ้าเราใช้แว่นส่องไปตัวหนังสือจะขาด นะครับสมมติมันเป็นเส้นอย่างเงี้ยมันมันก็จะขาดหลุดเอาล่วงหลุดออกไปเราสามารถสืบค้นได้ ผมเนี่ยยังไม่ฟันธงผมเรียกพงศาวดารเล่มนี้ว่าการที่เกิดประเด็นเนี่ยผมโพสต์ลงไปเนี่ยมีมันเป็นประเด็นคนแชร์สิบหกครั้งแล้วเปิดประเด็นเปิดประเด็นมีจากผู้รู้เยอะ นะครับซึ่งระดับผู้รู้จริงๆเนี่ยเขาเงียบกันหมด เขารอเห็นแต่ผู้รู้ที่ดูดูเฉพาะดูในดูเฉพาะในรูปสามแผ่นสามรูปเนี่ยฟันธงออกมาเลยอย่างง้นอย่างนี้ไอ้ผู้รู้อย่างเงี้ย คนเขารู้จริงๆเนี่ย เขาจะไม่พูด นะครับแล้วผมมองเนี่ยผมไม่เป็นคนมีสมุดข่อยเป็นร้อยเล่ม ผมมองผมก็รู้แล้วมันแท้ นะครับเพราะตัวหนังสือเนี่ยแล้วผมไม่เรามองปุ๊บเราแท้ปุ๊บเราต้องการการยืนยันเราส่งให้หนึ่งนิสิตดู นะครับหนึ่งนิสิตเนี่ยถ้าใครเห็นใครเคยไปดูอ่าใครเคยไปดูงามตามนั่นจะรู้มีผู้ชายเตี้ยๆหน่อยล่ำๆ แบบมะขามข้อเดียวอ่ะเป็นคนพูดจาดีนอบน้อมเนี่ยเป็นคนขายแล้วมันจะไม่รู้ในตัวหนังสือมันบอกอาจารย์ผมเลยผมเห็นแล้วอาจารย์ผมขนลุก เออผมผมขนลุกเลยบอกว่าอาจารย์มันนี่มันพงศาวดารชัดๆและคุณนพเนี่ยได้พูดกับผมเลยคุณนพบอกทั้งคืนเลยกลับไปนั่งอ่าน พงศาวดารแล้วคุณนพได้ทำเป็นเป็นนี่มาซึ่งผมไม่ได้แสดงออกไปว่าเนี่ย มันมี มันมีข้อความเนี่ยเหมือนของฉบับของพันธันจตุมาศเจิมกับพระพันรัตน์ คราวนี้ เรารู้เลยว่าต้นฉบับของพันธนุมาตเจิมกับพระพันรัตน์เนี่ย หายไป มันหายไป คุณนพได้บอกเลยว่าไอ้เนี่ยคือต้นฉบับ ของ พงศาวดารของพันธพันพันธันจนุมาตกับพระพันรัตน์ แต่ยังผมยังไม่เทียบกับหลวงประเสริฐนะครับแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์เหตุการณ์อะไรที่มันเกินเนื้อออกเหนือจากนั้นน่ะมันมีเหตุการณ์ ที่เหตุการณ์พูดถึง พระอนุชาองค์หนึ่งขององค์สมเด็จพระนารายณ์นะครับ ซึ่งคุณนพบอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่แตกต่าง อันนี้น่าเป็นต้นต้นฉบับเพราะเขาบอกว่าของสมเด็จพระพันรัตน์กับสมเด็จ พงศาวดารฉบับสองฉบับเนี้ยนะกับพันธนุมาตเนี่ย มันคัดไม่ไม่ครบถ้วนมันคัดออกมาแล้วมันไม่ครบถ้วน ที่เราใช้อยู่อ่ะมันไม่ครบถ้วน เล่มนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ลุ้นมาก มันเป็นฉบับที่ต้องมาลุ้นกันถ้า มันเกิดใช่ขึ้นมาแล้วมีเหตุการณ์ที่อะไรที่ลำดับเหตุการณ์เนี่ยแตกต่างไป เหตุการณ์ที่เราไม่รู้เนี่ย เยอะๆมากๆเนี่ย นะครับผมเนี่ยเป็นจะจะเป็นความภาคภูมิใจของผมมากเลยว่าพงศาวดารอยุธยาฉบับ ตุ๊กบางปะอินเน่อย่างน้อยผมก็ต้องมีชื่อหรอวะ <laughs> อย่างน้อยอย่างเงี้ยอย่างน้อยต้องมีชื่อให้ได้ใช่ไหมพงศาวดารอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐ พงศาวดาร อยุธยาฉบับ พันธนุมาตเจิมพงศาวดารอยุธยาฉบับ พระพันรัตน์ ใช่ไหมเราก็ต้องมีมั่งเราวะพงศาวดารฉบับ เอออยุธยาฉบับตุ๊กบางอินอย่างน้อยก่อนจะ ตายไปเนี่ยขอให้มีชื่อเด็กรุ่นหลังได้กล่าวถึงแล้ววะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเป็นประเด็นใหญ่ไม่ได้ หนึ่งอันดับแรกผมต้องเอาชิ้นส่วนชิ้นใดส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำคาร์บอนสิบสี่ เพื่อหาอายุการยืนยัน นะครับพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์และพิสูจน์ทาง ตัวอักษรซึ่งถ้ามันไม่ใช่เนี่ย มันมีหลายคนแย้งแล้วพอผมบอกให้ มีการแย้งได้เลย เมื่อวานผมไลฟ์สดเรื่องนี้ พี่กังวลเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยเข้ามาดูไลฟ์สดผมเมื่อวานเข้ามาดู นะครับผมบอกว่าเมื่อพงศาวดารมาถึง ผมจะเอาพงศาวดารทั้งหมดเนี่ย ที่เป็นเป็นเป็นชิ้นส่วนเนี่ยมานั่งเรียงกันก่อน แต่คงเรียงลำดับเหตุการณ์น่ะค่อนข้างยากแต่จะถ่ายรูป นะครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไว้นะครับพอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะซีน ซีนเนี่ยอย่าท่านอย่าเข้าใจว่าผมจะซีนแบบบัตรประชาชนหรือหรือหรือป้ายอ่าป้ายภาษีรถนะเปล่าซีนกับพลาสติกบางๆเฉยๆอ่อนๆนิ่มๆแล้วสามารถตัดได้ นะครับเพื่อ ไฟล์เนี่ยจะถูกทำไว้สามไฟล์ นะครับ ไฟล์หนึ่งจะถูกมอบให้กับพี่กังวลคชิมา ไฟล์หนึ่งสองไฟล์จะเก็บไว้กับผม แล้วเราก็มานั่งเราจะต้องมีการปฏิวัติก่อน นะครับปฏิวัติก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไอ้พงศาวดารเนี้ยมันเขียนเมื่อใดใครมันคนเขียนหนึ่งนิสิตบอกว่าอาจารย์ถ้ามันมีหน้าสมุดนะ โอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบ พีชเหมือนพงเหมือนอ่าเหมือนพิชัยสงครามของอาจารย์นะที่บอกว่า ฆ่านายบุญมา ไอ้นายบุญมีฆ่านายบุญมี ลิขิตถวายขอเดชะ อันนั้นน่าจะเป็นอารักษ์หลวงนายบุญนายบุญมีเนี่ยเพราะว่าเขียนตัวหนังสือค่อนข้างสวย ขนาดพงศาวดารของไอ้พิชัยสงครามผมเนี่ยขาดแล้วขาดอีกรอยกินตัวแล้วอีกมันยังบอกเป็นของใหม่เลยผมบอกไอ้ควายเอ้ยมึงไม่เคยเห็นนี่ทำไมมึงนี่ เขาจะเปิด คือมันมีมันมันอยู่ในกะลาอยู่แล้วเนี่ยเขาจะเปิดกะลาให้ให้มาให้หงายนี่เขาไม่รู้เขาดูกันหมดระดับนักวิชาการเบอร์ต้นๆของประเทศไทยว่าพิชัยสงครามฉบับเนี้ยเป็นเป็นสมัยอยุธยามีมีไม่มีมีอยู่สิบตัว แย้งทุกรอบ แย้งทุกรอบไม่รู้ว่าแย้งสักกระเบืออะไรแล้วก็ไม่มีนะแล้วไม่มีของโชว์ด้วยนะแต่กูแย้ง เออผมก็เลยเอางี้เดี๋ยวกูทำคาร์บอนสิบสี่ไปเลยเพื่อให้มันจบปัญหาไป เออว่าดูซิว่าคาร์บอนสิบสี่กราฟของมันเนี่ยจะออกมาอายุเท่าไหร่ นะครับแล้วผมนึกบอกว่า ผมจะขึ้นหัวข้อนี้ว่าพงศาวดารนอกคอกเพราะว่าอะไรมันเพิ่งได้มาใหม่แล้วผมก็เป็นคนนอกคอกอยู่แล้ว นะครับเวลาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย แรกๆเนี่ยด่ากูกระจายไปหมดหาว่ากูไม่มีความรู้จบแค่ม หกทำตัวเป็นนักประวัติศาสตร์นักวิชาการ เฮ้ยบางอย่างกูศึกษาเองนะ กูอ่านหนังสือเองนะแล้วกูลงหน้างานเองเนี่ยลงหน้างานอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยเนี่ยหลายคนเนี่ยนั่งเทียนเขียนนะ อ่านั่งเทียนนึกมโน แล้วก็ดูรูปอินเทอร์เน็ตเขียนแต่ไม่เคยเหมือนคนขายแผนที่แต่ไม่เคยไป แต่ไอคนที่มันไม่มันไม่มันไม่ได้ขายแผนที่แต่มันเคยไป มันเคยไปมันบอกได้หมดแต่คนขายแผนที่เนี่ยบอกว่าไปจากงูอย่างนี้เจออย่างนี้แต่ไม่เคยรู้เลยสัมผัสเลยเป็นยังไงนี่เหมือนกันเลย เนี่ยผมจะบอกแล้ว ผมบอกเลยว่ามันมีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วพงศาวดารฉบับเนี้ยนะครับการยอมรับนี่ยากผมเชื่อเพราะมันมีคนแย้งผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าไม่ใช่เผาทิ้งแม่งเลย ถูกเปล่าพี่อย่างอย่างของหลวงประเสริฐไงยายแก่คนนั้นจะเผาทิ้งอยู่แล้ว นะครับยายแก่คนนั้นจะเผาทิ้งอยู่แล้วแต่แล้วแล้วอะไรป่ะหลวงประเสริฐไปเจอก็เลยบอกโอ้ เป็นพงศาวดารก็เลยเขียนว่าพงศาวดาร อยุธยาฉบับหลวงประเสริฐเอานี่ไม่นี่ผมพูดเรื่องจริงนะถ้าไม่ใช่เผาทิ้งแม่งซะ แล้วอย่ามาอดควรที่หลังโหจานไม่น่าเผาทิ้งเลยแม่งใช่เออช่างแม่งเถอะกูเผาทิ้งไปแล้วแล้วจะว่ากูไม่ได้เพราะอะไรของของกูกูซื้อด้วยเงินกู กูไม่ได้เอาเงินพวกมึงมาซื้อ อันนี้ชัดเจน ถูกเปล่า เพราะว่าแต่ละคนยังไม่ได้ฟังเนื้อฟังความเลยไอ้ส้นตีน กูพูดหยาบๆเงี้ยแหละ แม่งตั้งกำแพงก่อนว่าเก๊ เฮ้ยมึงมีความรู้ขนาดไหนเชียว มีสมุดข่อยกี่เล่ม เออเห็นตัวหนังสือส่วนไหนโอ้โหตั้งป้อมเลยมันไม่ไปกูเห็นเขายอมรับทางนั้นหมดแหละ คนที่เขาคุกคีกับไอ้เกี่ยวกับตำรับตำรับตำราเนี่ยเขายอมรับหมดมีมึงนะไม่ยอมรับ นะครับเอาเนี่ยกูบอกเลยถ้าถ้าอันนี้ไม่ใช่กูเผาทิ้งแล้วกูไม่สนด้วยมันจะถ้ามาสืบสวนกันมาแล้วไอ้นี้มันใช่ก็ถือว่าซวยกันไปทั้งชาติ เพราะอะไรหายไปเอกสารเพราะมันมีตัวป่วน อ้าวไม่ใช่ก็จะเอาไว้ทำไมล่ะถูกปะล่ะเผาแม่งซะกูเป็นคนอย่างนี้ด้วย ถูกเปล่ากูไม่สนแล้ว กูทำบางสิ่งบางอย่างอาจารย์มันคงน้ำมาเอ้าก็เรื่องของกูอ่ะกูของของกูกูซื้อมากูไม่ได้เอาเงินมาซื้อ เออแล้วถ้าใช่นะกูจะบอกชื่อใครป่วนทัวร์รถทัวร์ไปลงบ้านมันหน่อย นะถ้ากูทำคาร์บอนสิบสี่แล้วใช่เนี่ยกูจะบอกชื่อรถทัวร์กรุณารถไฟรถทัวร์รถสิบล้อไปลงบ้านมันหน่อยถือว่าเก่งนักเก่งนักเก่งหนาแล้วเก่งจริงเหลือเกิน เออ กี่นาทีละ ฮะ อ่าเดี๋ยวใกล้จบแล้วสิบสี่แล้วก็สิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนนี้ อ่าผมจะเปิดจองวัตถุมงคลขอช้างขนาด ความยาวหกนิ้วนะครับขอช้างเล็กนะครับอ่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับเวลาเก้าโมงเนี่ยผมจะเปิดจองตอนนี้ตัวอย่างเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอาให้โชว์นะครับราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อเอาเงินไปสร้างเทวสถานกูเนี่ยสร้างอะไรไม่ไม่ไม่ไว้มากมายทำอะไรไว้ก็มากมายเพื่อให้แผ่นดินนี้แต่ไอชิบหายบางคนเนี่ยไม่เคยทำเหี้ยอะไรเลยแต่ขวางขัดขวางมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงกูถามจริง ไม่ทำมือไม่พายเอาตีนลาน้ำนี่ไม่เอาตีนลาน้ำเลยสัตว์ลงไปลาทั้งตัวเลย เผลอขึ้นเรือลำเดียวกันก็เจาะมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นเพื่อพม่ากับชาติมาเกิดหรือเปล่า กูนี่ตัวเลือดลูกหลานไทยเต็มตัวแต่พวกมึงนี่พม่ากับชาติมาเกิดหรือเปล่า มึงเป็นอะไรของมึง เออไม่ไม่ได้ไม่ได้ถามอะไรก่อนเลยไม่ดูเลยโทรเก่ามาแล้ว เดี๋ยวกูจะให้ทัวร์ไปลงบ้านมึง กูได้ทำ กูได้ทำชัดเจนมากมายแล้ว แล้วจะเอามาให้ดูก่อนแต่จากนั้นต้องผ่านการดูการตรวจสอบอย่างเข้มข้นก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะเสียคนตอนแก่เพราะกูก็แก่แล้ว กูยังต้องไม่ต้องตรวจสอบเลยไม่ใช่เดี๋ยวกูเผาทิ้งต่อหน้าเลย นี่แล้วฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดการกดกระดิ่ง นะครับ แล้ววันนี้สิบห้านาทีเจอกันคลิปหน้าแล้วผมจะนำเรื่องราวและข่าวมาบอกว่ามันใช่หรือไม่ใช่พงศาวดารฉบับนี้นะครับผมเรียกก่อนเลยว่าพงศาวดารฉบับนอกคอกผมเรียกคนนอกคอกสวัสดีครับ